ซีรั่มหน้าเด้งสำหรับผิวมันเป็นสิวง่าย หนึ่งในชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส Revive ผิวที่เป็นสิวฝ้า และยังมีปัญหาแพ้น้ำมัน แห้ง มีริ้วรอย เหี่ยวย่น ปัญหานี้ดูแลได้ด้วย ซีรั่มหน้าเด้งสำหรับผิวมันเป็นสิวง่าย เป็นสูตรปราศจากน้ำมัน เพราะมีสารสำคัญดังนี้ สารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลือง และถั่วลันเตา ปกป้องการสูญเสียน้ำของผิว ปรับให้ผิวกระชับ ยืดหยุ่น ชะลอวัย ลดริ้วรอยอย่างเห็นได้ชัด สารสกัดจากเกสรบัวหลวง รากหม่อน และวิตามินซี ให้ผิวขาวกระจ่างใส ยับยั้งสาเหตุของผิวคล้ำ ฝ้า จุดด่างดำ ช่วยชะลอริ้วรอย กรดจากการหมักโยเกิร์ต เป็นกรดอ่อนๆ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ไม่ก่อการแพ้และระคายเคือง เผยผิวขาวกระจ่างใส ไร้สิวฝ้า นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ ชะเอมเทศ และอัลลันโทอิน ซีรั่มหน้าเด้งสำหรับผิวมันเป็นสิวง่าย เป็นสูตรปราศจากน้ำมัน จึงเป็นนวัตกรรมที่จำเป็นในการบำรุง และดูแลผิวที่เป็นสิวฝ้า ให้ชุ่มชื้น เต่งตึง เรียบเนียน กระจ่างใส